สำหรับกิจกรรมวันเด็กนะฮะที่ทริปโป่งลึกในครั้งนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีการเริ่มต้นกันมาพอสมควรแล้วนะฮะเริ่มจากเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะก่อนหน้านี้เราเคยมากันครั้งแรกครั้งแรกคือการกำเนิดของกลุ่มของ Spirit of Trailblazer เลยนะครับตอนนั้นก็รวมกัน สิบห้า คันได้แล้วก็มาทำการบริจาคของที่นี่เกิดความประทับใจหลายอย่าง เห็นโรงเรียนที่อยู่ในแหล่งทุรกันดารเห็นเส้นทางที่เข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกเราเราเราเห็นตรงกันเลยนะฮะว่าปีหน้าเราต้องกลับมากลับมาเพื่อจะมาจัดกิจกรรมนอกเหนือจากการที่จะบริจาคของโดยทั่วไปแล้วก็ประจวบเหมาะกับช่วงของวันเด็กพอดีนะฮะแล้วก็ครบรอบหนึ่งปีของของของกลุ่มเราด้วยนะครับเราก็เลย เห็นตรงกันแล้วก็มีบรรดาเพื่อนๆสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามานะตัวกันหนาแน่นขึ้นนะฮะจากสิบห้าคันเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นสามสิบกว่าคันแล้วนะครับอันนี้คือสามสิบกว่าคันในกลุ่มย่อยของคลับใหญ่ที่มีอยู่ประมาณสักเกือบ หนึ่งพัน คันทั่วประเทศนะครับของ Trailblazer Club นะของเราก็เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มขาลุยเป็นกลุ่มที่ชอบทำกิจกรรมเพื่อสังคมก็ถือโอกาสที่จะเข้ามาทำตรงนี้ ในการสถาปนากลุ่มครบหนึ่งปีแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อตอบความฝันของเราเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาด้วยครับ
ขอบคุณที่ท่านเมตตา สละเวลา นำสิ่งของมาให้ พวกหนูไม่มีอะไรให้ มีแต่น้ำใจ และพวกหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ ขอบคุณขอบคุณ เราคือคนไทย ใช่คน เราดูด้วยค่า ก็มีให้เอาเรียนเหมือนคน อายา
แห่งแสงเทียนสมเด็จย่าทรงไอแสงให้ความรู้ทรงอุปถัมภ์ ชูเหมือนตะวันฉายโรงเรียน ตอนเกิดประกายสว่างกว่าแสงเทียนเมื่อพระเสด็จสู่ยานจำฟ้าเราเราน้ำตาด้วยแสงอะไรโอ้ต่อแต่นี้จะเป็นฉันได้วางวางใจบุรพะกาเทียนสมเด็จพระเทพภาระทรงศึกษาทรงบรรดาโครงการเกิดขึ้นหลากหลายว่าวางสายดังอาทิอุทัยพวกเราน้อมใจถวายรักและภักดี
อ่า อ่าเดี๋ยวก็จะ
ไป
<laughs>
รางวัล
เอาขออีกท่อนหนึ่งเอา ใจ สู้ หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ See you next trip เจอกันทริปหน้าแน่นอน ขอบคุณมาก ขอบคุณมากทุกท่านครับ อีกรอบ สู้ ต่อ ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ สุดยอด ปรบมือให้ทุกคนด้วย สุดยอดมากครับทริปนี้สุดยอดมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม